หนองคายมีอะไรให้เที่ยวบ้างอะ ถ้าให้นึกถึงจังหวัดนี้ เราก็คงจะนึกถึงแค่วัด พญานาค กับงานประเพณีต่างๆ ซึ่งหลายๆคนก็คงจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่รู้อะไรไหม จริงๆแล้วที่เนี่ยยังมีอะไรอย่างอื่นให้เราได้เที่ยวอีกเยอะเลย สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัด
หนองคาย
อันดับแรกเดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักกันก่อน ซึ่งที่พักของเราก็คือ
จันทาโฮมสเตย์
ใช่ ซึ่งเป็นที่พักแบบว่าอยู่ติดริมแม่น้ำโขงเลย โอเค ถึงแล้วที่จันผาโฮมสเตย์
เย้
ซึ่งที่พักเขาอยู่ติดริมแม่น้ำโขงเลย นี่ก็คือสวยนะทำไปเล่นไป
อุ้ยมี
ติดแม่น้ำโขงแบบเต็มๆ
ซึ่งถ้าถ่ายโดยรอบเนี่ยก็จะมีเต็นท์อื่นๆแบบหลายประเภทมากเลยว่าจะเป็นเต็นท์ที่อยู่ในซุ้ม เต็นท์แยกด้านข้างแบบนี้บ้าน eco บ้านปูนนี่คือบ้านรถ
มีแบบ มีรถบ้านด้วย หรือมีแอร์ด้วยไหม
ก็น่าจะนอนสบายอยู่นะ so cute นะเป็นแบบกระจก
เฮ้ยข้างในดูดีนะ
เป็นห้องนอนอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่น
อันนี้ก็คือแบบมีแต่ห้องเนาะ ก็คือห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำรวม ป่ะเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน
ถูกต้องอยู่ตรง
อันนี้คือห้องน้ำ มีแบบน้ำอุ่นด้วย
ยังอุ่นเหรอ
แล้วก็มีแบบส้วมแบบส้วมน้ำยอง แต่ว่าห้องนี้ก็เป็นแบบส้วมธรรมดา โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30 แล้ว
ถูกต้อง
จริงๆที่รีสอร์ทเนี่ยเหมือนเขาจะมีบริการแบบว่าล่องเรือด้วย
ใช่ซึ่งเราเลือกเป็นช่วงเวลาประมาณ 4:30 เพื่อที่จะให้เห็นพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะ
ใช่ ใช่ ซึ่งตอนนี้แสงกำลังดีเลยดูดิแบบไม่ร้อนมากอะไรเงี้ยแล้วก็วิวก็ค่อนข้างจะสวย
ถูกต้อง
เขาคิดลำละ 400 บาท เราไปกัน 5 คน
ถูกต้องเขาบอกว่าสูงสุดได้5คนนั่นเองล่องเรือประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่ง
ใช่ ซึ่งจริงๆ อันเนี้ยเรือเขาเป็นเหมือนแบบเรือของชาวบ้านเนาะ ก็เหมือนกันแบบเป็นการช่วยอุดหนุนชาวบ้านช่วยเพิ่มอาชีพให้เขาด้วย
ถูกต้องและอีกอย่างหนึ่ง400 บาทต่อเรือ1ลำต่อ5คนอ่ะถูกมากนะ
ถึงแล้ว ซึ่งก็คือเหมือนแบบว่าตอนเนี้ยก็คือแวะได้แค่จุดนี้จุดเดียว ถ้าเลยไปหน่อยอ่ะจะมีจุดที่เขาเรียกว่าพันโขดแสนไคร้แต่ตรงนั้นอ่ะช่วงเนี้ยจะไปไม่ได้ เพราะว่าเหมือนชายแดนเราเขาปิดประเทศอ่ะ
ดังนั้นนี่เป็นจุดเดียวซึ่งปกติแล้วเนี่ยเป็นจุดที่น้ำจะท่วมนะถ้าเกิดว่าช่วงน้ำหลาก
แต่ตรงนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะ ก็แบบมีหาดทรายเล็กๆ
สวยนะ
แล้วก็มีโขดหิน แล้วก็ตอนนี้แสงค่อนข้างสวยเลย เพราะว่ามันแบบเย็นแล้ว เพราะงั้นตอนนี้เดี๋ยวขึ้นเรือกลับที่พักกันก่อนดีกว่าเนาะ
ใช่เย็นแล้ว
กำลังจะล่องเรือกลับกันแล้วแต่ว่าพี่เขาบอกว่าอยากลองขับเรือไหม
ไม่อยากให้มันขับเลยหนูกลัว <laughs> แต่ว่ากระแสน้ำค่อนข้างแรงนะดูสิแบบ อ่ะทุกคนมีร่มชูชีพกันหมดแล้วใช่ไหมเสื้อชูชีพจ้ะอ่ะ
อุ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย
มาแล้ว ลาวลาวไอ้โป้งลาวลาว ช่วยด้วย เข้าลาวไปเลยจ้า
พี่บอกกูดับเครื่องก่อน อันนี้เกินไอ้นั่นแล้ว
ชิบหายแล้ว สั่งหมูกระทะมากินแล้ว
ใช่
อันนี้คือเป็นของ
ชุดละ 270 บาทของรีสอร์ท
ข้างหลังคือแบบเป็นแม่น้ำโขง
ใช่ที่
มืดสนิท
มืดไม่เห็นอะไรเลย
ก็หิว ก็หนาวเจอกันพรุ่งนี้
โอเค ตอนนี้เช้าแล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย ประมาณเท่าไหร่นะ
ตี 5:30 ตี 5:40
เดี๋ยวเราจะออกจากที่พักกัน แล้วก็ขับรถไปที่ภูห้วยอีสันกัน ตอนนี้ก็มาถึงที่จุดจอดรถของจุดชมวิวภูห้วยอีสันแล้ว ก็คือเหมือนเขาจะแบบเขาจะให้เราขึ้นรถอีแต๊กไป ตอนนี้คิวค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราไปต่อคิวก่อน เรียบร้อย ตอนนี้อยู่บนรถอีแต๊กแล้ว
ใช่
ค่าตั๋วเท่าไหร่นะนั้น
คนละ80 บาทจ้าไปกลับ
เรียบร้อยใช้เวลาเดินทาง 15 นาทีได้นะ
สำหรับ ซึ่งตอนนี้ก็พระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้ว เรารีบเดินขึ้นไปข้างบนดีกว่าดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างสวยนะ ถึงจะเป็นจุดแรก แต่ดูจากสภาพแล้ววันนี้น่าจะไม่มีหมอก ไม่มีทะเลหมอกอีกแล้ว ใกล้สว่างแล้ว
ถูกต้อง
ตรงนี้คนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
ถูกต้องถูกต้องนี่ขนาดไม่ใช่ช่วงฤดูที่แบบมีหมอกนะแต่ว่าตัววิวเองก็สวยอยู่ดีอะ
เป็นไง สวยนะ
สวย
แต่ก็เสียดายนะที่วันนี้ไม่มีทะเลหมอกนะ เพราะปกติตรงนี้จะมีแบบมีหมอกมีอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่ก็สวยไปอีกแบบนึงนะ คือเห็นวิวแม่น้ำโขงแบบเต็มๆ
ใช่ ถูก
พร้อมกับแสงอาทิตย์
ถูกต้อง
แต่จริงๆข้างบนนี้เขาก็มีแบบว่าอาหารขายด้วยนะแบบนิดๆหน่อยๆ
นิดหน่อยๆแบบว่ากินกรุบกริบกรุบกริบถ้าเกิดอากาศหนาวอะไรเงี้ย
โอเค ตอนนี้ออกจากที่พักกันแล้วเรียบร้อย
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราจะไปแวะคาเฟ่กันระหว่างทาง
คาเฟ่
เดี๋ยวเราจะไปกันที่ร้าน
108
118
188
ไม่ใช่ 188 Cafe and Camp
จุดขายของเขาก็คือดูวิวแม่น้ำโขงอยู่ดี
เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง
ป่ะ
นี่วิวข้างนอกสวยมาก ดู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 เอาจริงรู้สึกว่าสวยอยู่นะแบบมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยทั้งข้างในลานแล้วก็ข้างนอกดูดิ
อือหือ
นี่เป็นไง
ครับดีดี ลมเย็นด้วย
โอเค เดี๋ยวต่อไปเราเดี๋ยวจะไปเที่ยวที่ต่อไปกันแล้ว
อือหือนุ่งขาวห่มขาวขนาดนี้ต้องไปที่ไหนคะ
เราจะไปกันที่วัดผาตากเสื้อนั่นเอง
อือหือ
ใช่ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นแบบเหมือนเขาจะมีสกายวอล์กด้วยนะที่วัดอะ
หรอ
ไปดูกันว่าเป็นยังไง ถึงแล้ว อันนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าก่อนถึงวัดผาตากเสื้อใช่ไหม
ใช่
เขาจะมีเรียกว่าเป็นจุดชมวิว
ใช่เป็นจุดแวะให้สำหรับ มาถ่ายรูปชมวิวกันซึ่งวิวสวยมาก
ตึง
สวยนะ แต่นิวไม่เดินอะไร ซึ่งจุดชมวิวตรงนี้นะคะมันจะเป็นลานให้เข้ามาเหมือนคล้ายๆกับเป็นจุดที่จอดรถด้านหลังได้แล้วก็มาตรงนี้แต่ว่าห้ามกางเต็นท์เนาะ
ซึ่งข้างหลังตรงที่เราจอดรถก็จะมีแบบของกินขายเยอะมากเลย
เรามากันช่วงประมาณเที่ยงแสงก็จะ อย่างที่เห็นร้อนๆหน่อยแล้วก็คนก็ค่อนข้างเยอะดังนั้นถ้าเกิดว่ามาช่วงเย็นๆเช้าๆอาจจะแสงสวยกว่านี้ให้ถ่ายรูปได้
<laughs> เดี๋ยวไปต่อดีกว่าที่วัดผาตากเสื้ออีกนิดเดียวเอง
ใช่แล้วอีก1 นาทีประมาณ500 เมตรจากตรงนี้
คนค่อนข้างเยอะเลยวันนี้
ใช่ใช่ไฮไลท์ของวัดนี้ก็จะมีสกายวอล์กนะแล้วก็
ใช่
นั่นแหละสกายวอล์กเท่าที่กูรู้ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะเข้ามาที่จุดสกายวอล์กอาจจะต้องใส่ถุงเท้าอันเมื่อกี้สีฟ้าๆเพื่อกันรอยเนาะแล้วก็กันฝุ่นที่จะไปติดที่กระจกเพราะกระจกเขาบอกว่าใสมาก
ซึ่งค่าใช้จ่ายก็คือตกคนละ 20 บาท น่ากลัวปะ
ไม่กลัว
เรียบร้อย ซึ่งเมื่อกี้ก็คือวิวจะเป็นแบบเหมือนกับจุดชมวิวแหละ
แล้วก็เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นวัดเดินบันไดขึ้นไป
นี่
แล้วก็แดนอีสานหนองคายเนี่ยเป็นดินแดนแห่ง
นี่โอเคอยู่นะ พญานาค
พญายา
<laughs> ไม่ใช่ยังไม่ถูก
พูดก็ยากแล้ว
พญานาค
พญานาคโอเค
เออ
ดังนั้นนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งวัดที่รูปปั้นส่วนใหญ่จะเป็นพญานาคทั้งหมดเลย
นี่เห็นไหมเห็นข้างหลังไหมนี่
นี่
หลังจากที่ลงมาจากวัดผาตากเสื้อเมื่อกี้ก็มากินข้าวกลางวันกันโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะตรงเข้าไปเที่ยวต่อในตัวเมืองหนองคายกัน โอเคเรียบร้อย
ตาหยีเลย
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ลานหน้าวัด อะไรนะ
ลำดวน
ลานหน้าวัดลำดวน
อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบเป็นทางเดินยาวๆริมฝั่งแม่น้ำโขงเนาะ ก็จะมีแบบว่าร้านค้าขายของอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าคนค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ แต่ว่าแบบไม่ได้แออัดอะเพราะว่าลานมันแบบกว้างมากเลยเห็นปะซึ่งตรงนี้ก็แบบรู้สึกเหมือนตอนเย็นๆก็จะมีคนมาเดินเล่นมาออกกำลังกายบ้าง แล้วตรงนี้ก็จะมีไฮไลท์เหมือนแบบว่าตรงกลางเขาก็จะมีเป็นเหมือนรูปปั้นพญานาคคู่เนาะ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของที่นี่อะ
ใช่ป่ะ ใช่ เป็นพญานาคพ่นน้ำ
เหมือนแบบช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่เนาะเขาก็จะมีจัดเป็นเทศกาลด้วย
ใช่ ซึ่งเขาบอกว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีเทศกาลแบบนี้ปกติก็จะมีถนนคนเดินทุกวันเสาร์
แล้วก็ตรงนี้รู้สึกว่าตอนเย็นๆนะแสงค่อนข้างสวยเลยแล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วย
มันชิลอะชิลจัดเลยอันเนี้ยเหมาะสำหรับการมานั่งรับลมชมวิว
ใช่ เย้ตอนนี้ก็คือเช้าแล้ว ดูสภาพ
รู้สึกว่าเพิ่งตื่น
ตอนนี้ก็คือเราอยู่ข้างๆสะพานมิตรภาพไทยลาวนั่นเอง เดี๋ยวหันหลังให้ดูก่อนนะ นี่อุ้ยตรงนี้แสงสวย ซึ่งปกติอ่ะมันจะขึ้นไปบนสะพานได้ หรือไม่ก็มีสวนสาธารณะให้เราเดินเข้าไปได้ แล้วก็แบบเห็นวิวสะพานอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือเราขับมาริมฝั่งแม่น้ำเนาะ แบบว่าไม่ใช่พื้นที่ของทางสวนสาธารณะเขาเพราะว่า
อือฮึ ด้วยสถานการณ์โควิดมันทำให้ตอนนี้มันปิดทั้งตรงสวนสาธารณะแล้วก็สะพาน ซึ่งเดี๋ยวเราดื่มด่ำกับบรรยากาศอีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่สถานที่ต่อไปกันก็คือ
วังบัวแดงนั่นเอง ซึ่งที่เนี่ยเขาบอกว่าให้มากันช่วงเช้าๆหรือช่วงก่อนเที่ยง
อือฮึเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวบัวจะหุบแล้วก็จะถ่ายรูปไม่สวย
งั้นเดี๋ยวชมวิวตรงนี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวไปดูวังบัวแดงดีกว่าว่าเป็นยังไง <laughs> อันนี้ทำอะไรเนี่ยเซิร์งเหรอ <laughs> ถึงแล้ว ตอนนี้ก็เราก็อยู่กันที่วังบัวแดงเรียบร้อย
ถูกต้องค่าบริการสำหรับการลงเรือไปล่องแม่เขาเรียกอะไรล่องดูบัว50
บึง
บาทต่อคน
ใช่ ก็คือแบบเหมือนเขาจะพายเรือพาเราไปดูบัว
ดอกบัวกำลังบานสวยเลยแล้วก็อากาศกำลังใช้ได้รวมถึงแสงน้อยตอนนี้เรามาประมาณ7 โมงเช้า
เฮ้ย มีหมวกด้วยเหรอ
ก็กลัวแดดร้อน
แล้วมันไม่ใส่เลยปะ
ไม่ได้ต้องใส่ครับต้องใส่ เป็นยูนิฟอร์ม
แต่
มาแล้วแยกเป็นแบบ3-2เพราะว่าห้าคนน่าจะจม <laughs> แล้วตอนนี้คือบัวกำลังบานเลยแบบเต็มไปหมดเลย เขาจะมีแบบโปะกลางบึงให้ด้วยให้เราแบบแวะถ่ายรูป
สวยมาก อันนี้เขาบอกว่าขึ้นธรรมชาตินะไม่ได้ปลูกขึ้นมา
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ แล้วก็จะตามฤดูตามหน้าว่าแบบถ้าเปิดว่าเนี่ยตัวป่านมันเกยเข้ามาเยอะบัวก็จะน้อยหน่อยแต่ว่ารอบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่
โอเค เรียบร้อยก็จบไปแล้วกับทริปหนองคายของเรานั่นเอง
ถูกต้องแล้วก็เป็นทริปที่แบบออกแนวชิลๆเนอะมาสบายๆเหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลย
ซึ่งเป็นไงบ้างหนองคาย
ส่วนใหญ่จะเป็นที่เที่ยวแบบธรรมชาติเนอะก็คือแบบเป็นโฮมสเตย์เป็นของชาวบ้านมาทำกันมาเหมือนคล้ายๆกับสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านแถวๆนั้น อย่างเช่นที่เราไปกันคือ
วังบัวแดง
วังบัวแดงอันนั้นก็จะเป็นเหมือนชาวบ้านเนี่ยเป็นผู้สูงอายุเนอะว่างๆจากการแบบเกษียณงานก็มาพายเรือรับผู้โดยสารอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าปกติไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนักหรอกดังนั้นเวลาที่จะมาทีเขาก็จะโทรตามกันให้ออกมาพายเรือ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับ
ชุมชนเนอะ
ชุมชนเนาะเออใช่
แล้วถ้าเราพูดถึงการมาเที่ยวหนองคายปกติเราแทบจะนึกไม่ออกเลยว่าเราจะมาเที่ยวที่ไหนใช่ไหมปง
เอาจริงตอนแรกก็คือเราบอกว่าเราจะไปเที่ยวหนองคายใช่ไหมหลายๆคนก็คงจะงงแหละว่าหนองคายมีอะไรให้เที่ยวบ้างเพราะแบบมันก็ไม่ใช่เมืองเขาเรียกว่าไงไม่ใช่เมืองหลักของการท่องเที่ยวเนาะมันเป็นเมืองรองอย่างเงี้ย
ใช่ อือฮึ
หลายๆคนคงจะนึกไม่ออกแต่จริงๆหนองคายก็คือมีที่เที่ยวอะไรเยอะกว่าที่เราคิดเยอะเลย
แล้วรวมถึงด้วยความที่ว่าช่วงนี้เป็นสถานการณ์เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคเนอะการมาเที่ยวสถานที่ที่เป็นเมืองรองเนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นเพราะว่าความเสี่ยงน้อยลงที่จะพบปะผู้คนดังนั้น อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากเที่ยวแต่ว่ากลัวโควิดนะจ๊ะ
แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe TIME to TIEW ด้วยนะ
คลิปต่อไปจะไปเที่ยวไหนก็รอติดตามกันได้
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ